สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ท่านเคยถามไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าท่านแตะต้องตัวข้าจะเป็นยังไง 10 ปีแล้วนะพอไปวี่ถูกสตรีสัมผัส ก็รู้สึกขยะแขยง มีเพียงท่านเท่านั้นที่แตกต่าง ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อสัมผัสกับผู้หญิงแล้วมันรู้สึกยังไง ท่านสัมผัสข้าเถอะ สัมผัสเจ้า เจ้าหมายถึงจะให้แตะต้องเช่นไรเหรอ แบบนี้งั้นเหรอ เออ แค่โดนตัวเจ้าก็เป็นแบบนี้แล้วเหรอ เปล่าข้า ร่างกายของข้าเคยถูกฝึกสอนมา อ่อนไหวนิดหน่อย ยังไม่พอแล้ว มาหันหลังกลับไป แบบนี้ยิ่งอ่อนไหวมากขึ้นใช่ไหม เออ ท่านอยู่ที่ไหน อืม เจ้าลองรอดูสิว่าข้าจะแตะต้องที่ไหนต่อไป กระหม่อมไม่ทราบพะยะค่ะ ดูสิฝ่าบาท หากท่านสัมผัสตัวข้าข้าจะมีอารมณ์ จะมีอารมณ์แต่กับท่านเท่านั้น แล้วเจ้าเกลียดการสัมผัสของข้าไหม ไม่เกลียด ไม่เกลียด งั้นเจ้าชอบเหรอ งั้นก็ลืมทุกอย่าง จำความรู้สึกนี้ไว้ อืม เออ ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยข้าเร็ว ทำไมล่ะ ไม่สะอาด ตรงนั้นมัน สกปรก แต่ที่เจ้าพูดมา ข้าก็ไม่ได้สะอาดถึงขนาดนั้น ดีอันคนเนี้ยที่ร่างกายและจิตใจสะอาดสะอ้าน คนนั้นตายไปนานแล้ว ไปอวี่มองข้าสิ ที่นี่มีแค่ข้า ข้าคือหลี่เหยียนอัน ตอนนี้ข้าไม่สามารถแต่งงานกับเจ้าได้ ให้สถานะกับเจ้าไม่ได้ พวกเราทำต่อไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนแปรวี่มองว่าแต่งงานกับองค์รัชทายาทเป็นความหวังสุดท้าย แต่ตอนนี้ แปรวี่คิดว่า ดูเหมือนการรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ก็ไม่เลวเหมือนกัน แปรวี่เจ้ากำลังหยั่งเชิงข้า โอ้ย ตอนนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่าเสด็จแม่ของข้าชอบเจ้า ข้าจะแย่งผู้ชายกับเสด็จแม่ของข้าได้ยังไง ถ้าข้าอยากได้ผู้ชายคนไหน ข้าคงเตรียมรับผิดชอบต่อเขาไว้ด้วย เจ้าหยั่งเชิงข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา สมกับเป็นท่านจริงๆ ทำถึงขั้นนี้แล้ว ก็ยังทำให้ท่านติดกลับไม่ได้อยู่ดี ไปอวี่ บอกข้ามา เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ถ้าเจ้าทำแบบนี้ คราวนี้มีคนมาตัดนิ้วเจ้า คราวหน้าก็จะมีคนเอาชีวิตเจ้า ท่านในตอนนี้จะต้องเข้าใจกระหม่อมนะพะยะค่ะ โลกกว้างใหญ่ สรรพสิ่งเจริญรุ่งโรจน์หรือทรุดโทรมลง ทุกอย่างผ่านไปตามกาลเวลา ในชีวิตมนุษย์มักจะมีสิ่งที่สำคัญกว่าความรักเสมอ ทั้งข้าและท่านเองก็เช่นกัน ท่านมีใต้ล่าของตนเอง แปวี่ก็มีความเพ้อฝันของแปวี่เช่นกัน พวกเรา เดินไปในสองทางที่แตกต่างกัน แม้ว่าพระอัครชายาจะมีตำแหน่งสูงส่ง แต่จิตใจคาดเดาได้ง่าย จนถึงวันนี้ก็เลยมีเรื่องบาดหมางใจกับองค์ชายใหญ่ ฝ่าบาทจะได้ไปยื่นมือเข้าไปยุ่ง นี่คือการต่อสู้ ของตัวแปรวี่เอง อย่าเข้าใจผิดสิ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้า แล้วก็เกี่ยวข้องกับข้าด้วย จะเข้าไปหรือไม่เข้าไปยุ่ง ข้าเป็นคนตัดสินใจ ข้าไม่ชอบให้ใครมายุ่ง มักคิดอยากจัดการกับปัญหาด้วยตัวเอง เป็นความเคยชินที่ไม่ดี ฝ่าบาท ฝ่าบาทคนในอดีตไปไหนแล้ว นางไม่อยู่แล้ว ฝ่าบาทเปียวี่อยากพิงท่านนอนสักพัก ท่านอย่าจากไปไหนอีกนะ นอนเถอะข้าอยู่ตรงนี้ นี่คือเส้นไหมที่ข้านำมาจากจีเจียง มอบให้ท่านราชบุตรเขยเซี่ยวโฮ่เถิด ของพวกนี้ก็ใช้บ่อย ถือซะว่าเป็นการชดใช้ของแปะวี่แล้วกัน ต่อไปแปะวี่อาจจะไม่ต้องใช้ของพวกนี้แล้ว ข้าขอบใจเจ้าแทนเฟยเย่ด้วยละกัน ดูแลตัวเองด้วย ทายาให้ตรงเวลา รักษามือให้หายไวๆด้วย ข้าหวังว่ามือนี้จะไม่มีวันหายดี ฝ่าบาท ฝ่าบาทต่อไปอย่ามาอีกเลยนะพะยะค่ะ อย่างที่ท่านรู้ แปะวี่ต้องยกให้แก่ฮ่องเต้ ท่านเดินตามมาบ่อยๆ เป็นจุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ ถึงแม้จะหลบได้เพียงชั่วครู่ แต่ก็แอบไม่ได้ไม่มิด ไม่ ข้าอยากจะมา ข้าไม่เพียงจะมา แต่ยังต้องมาอย่างผ่าเผยอีกด้วย รอข้ามารับเจ้านะ รับ จะหลังจากนั้น1 เดือน ในฤดูใบไม้ผลิดอกไม้จะบานสะพรั่ง ว่าแต่งงานกับหลี่ยั่วรุนก็ใกล้จะถึงแล้ว วันนี้มีข่าวดีมาอีกแล้ว องค์หญิงสำเร็จแล้วพะยะค่ะ รีบเอาไม้ข้าดู คลังเก็บเกลือและแร่ในนจิงโจนะ ไม่มีแร่ก็ไม่มีของทำอาวุธ คลังเสบียงณเหยียนโจ ไม่มีเสบียงกองทัพก็ไม่สามารถกินอิ่มได้ เรือและเครื่องจักรที่ไร้อุปกรณ์สำหรับขนส่งยากที่จะควบคุม ศูนย์การขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในหลิวหยุนณเหอโจว ดีในที่สุดก็เสร็จสักที ในที่สุดพื้นที่ของตระกูลเซี่ยวโหเหล่านี้ก็อยู่ในมือข้าแล้ว แบบนี้ก็น่าจะสามารถยับยั้งอิทธิพลของเซี่ยวโหหลินได้แล้วสินะ เสี่ยวไปเจ้ามานี่ทีสิ มีอะไรให้รับใช้ขอรับ นำสิ่งนี้ไปมอบให้กับเสด็จแม่ของข้า ข้าขอเดิมพันหน่อยเถอะ ความคิดของจักรพรรดินีนะ หลานจือเจ้าดูสิ เยียนอันส่งอะไรมาให้ข้า นี่องค์หญิงสามารถรวมเอาแหล่งการค้าของจิงโจว เหยียนโห เหอโจวมาได้ด้วยเหรอเนี่ย ของพวกนี้เป็นของตระกูลเสี่ยวโหทั้งนั้น นางทำได้ยังไง ไม่เพียงเท่านี้ ยังคิดจะสร้างเส้นทางการค้ากับอาณาจักรอูหลิงขึ้นมาอีกด้วย ถึงจะอ่อนโยนไปหน่อย พวกพ่อค้าที่ร่ำรวยของหลิวยุนก็คงเป็นคนของนางกันหมดแล้วสินะ เห็นอันจะรับรั่วยุนมาเป็นนางสนมรองอีกแล้ว แม้แต่ความคิดของข้าเกรงว่านางคงจะเข้าใจแล้วล่ะ หยิน เจ้าลูกชายชั่วของตระกูลเสี่ยวโหซื่อสัตย์หรือเปล่า ทูลฝ่าบาทไม่มีอะไรเกิดขึ้นพะยะค่ะ นางต้องการบอกข้าว่านางอยู่ข้างข้า และหากข้าต้องการปราบเซี่ยวโหลิน ก็ต้องการความช่วยเหลือของนาง ยังกล้าเสนอความต้องการกับข้าอีกนะ ลูกสาวของข้าคนนี้นับวันยิ่งเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆ องค์หญิงสาบเสนอคำขออะไรหรือไม่คะ นางอยากได้ผู้ชายคนหนึ่งกับข้า ข้าจำได้ว่าผู้ชายคนนั้นยูซวนเป็นคนส่งมาใช่ไหม น่าเสียดาย ข้าชอบผู้ชายคนนั้นมากอยู่ด้วย แต่ผู้ชายก็เป็นแค่ผู้ชายเท่านั้น ออกพระราชโองการเถอะ กุญแจกุญแจมาเร็ว รูอี้เป็นอะไรไป นักดนตรีไปอวีรับราชโองการ กระหม่อมไปอวี อุ๊ยดูท่าคงจะได้เข้าวังแล้วสินะ ข้าว่าแล้วไม่ช้าก็เร็วก็ต้องถูกฝ่าบาทรับไว้ เจ้าเดาว่าประธานจะให้ตำแหน่งอะไรสาวงามมหาหรือ นักดนตรีไปอวีฉลาดและอ่อนน้อม พรสวรรค์เต็มเปี่ยมนิสัยงดงามไม่แพ้ใคร ข้า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ข้าขอประทานให้กับองค์หญิงสาม เป็นขุนนางที่ปรึกษาเช่นนี้ กระหม่อมขอรับพระราชโองการ <laughs> ฝ่าบาทรู้ชอบเขาไม่ใช่เหรอข้าคิดว่าเขาจะเข้าวังซะอีก ข้างกายฝ่าบาทขาดผู้ชายตรงไหนกัน ต่อให้หน้าตาดีแค่ไหนก็เล่นจนเบื่อแล้วไม่ใช่หรือไง ขุนนางที่ปรึกษาหน้าห้องเหรอ บอกว่าเป็นขุนนางที่ปรึกษาที่จริงแล้วก็เป็นคนรับใช้ที่เลี้ยงดูในจวนเท่านั้นแหละ ก็จริง เป็นแม่ลูกกันจะให้ผู้ชายคนเดียวกันได้ยังไง เอ๊ะเจ้าน่ะไม่รู้ว่าก่อนหน้าหลิวยุนก็มีอดีตเช่นนี้ จีได้แต่พูดจาไร้สาระที่นี่ คุณจะไปเป็นที่ปรึกษาที่จวนองค์หญิงสามจริงๆหรอขอแล้ว แปะวี ข้ามารับเจ้าแล้ว มานั่งบนรถกับข้านี่ องค์หญิงใช้วิธีไหนถึงได้เอาไปอวีมาจากฮ่องเต้ คงไม่ได้ใช้ตัวเองเป็นเครื่องต่อรองหรอกนะ จะไปทำงานให้ฮ่องเต้แล้วอย่างนั้นเหรอ แปะวี่บางทีไม่จำเป็นต้องฉลาดขนาดนั้นก็ได้ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าจะเป็นยังไง กายไปภาคหน้าเจ้าต้องเป็นของข้า ส่วนเรื่องของลียูซวนกับสกุลไป ฮ่องเต้ประทานเจ้าให้ข้าพวกนั้นนะไม่กล้าแม้แต่กระซิบ ยิ่งผู้ชายจากพี่สาวก็สะใจดี ท่านรับรองท่านราชบุตรเขยมาไม่ถึง2 ปี ตอนนี้ยังแย่งข้าที่เป็นที่ปรึกษาหน้าห้องกลับมาอีก แถมยังตัดสินสถานที่ไปของแปอวี่ด้วยตัวเองอีก ครั้งนี้ถือว่าสร้างชื่อเสียงความเจ้าชู้ให้แล้ว สำหรับผู้ชายที่เป็นที่ปรึกษาหน้าห้อง คนทั้งโลกต้องพูดถึงเจ้า ก็แค่เลี้ยงดูชู้ ที่ไปนอกจากที่นี่แล้ว เจ้าก็อยากที่จะไปไหนทั้งนั้น ข้าอุตส่าห์พาเจ้ามาที่นี่ได้ โลกนี้ก็เป็นกฎเช่นนี้แหละ ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ตาม คนที่อยากจะหาเรื่องเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไร เขาก็หาเรื่องได้หมด ทำไมข้าต้องสนใจว่าพวกมดแมลงตอมขยะจะพูดว่ายังไงด้วย ที่สำคัญก็คือ ต้องแข็งแกร่งเอง ความดีเพิ่มพูน ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย พูดถึงความเจ้าชู้ใครจะสู้ท่านราชครูได้อีกล่ะ ตอนนี้ท่านราชครูก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเจ้าสนใจฐานะ ไม่อยากถูกเข้าใจผิดแบบนี้เหรอ คนอย่างข้าจะไปสนใจเรื่องพวกนี้ทำไมกัน เจ้าดูสิ ตรงนั้นก็คือจวนที่ข้าเตรียมให้เจ้า อยู่ทางทิศตะวันตกของตำหนักองค์หญิงเลยนะ เล็กไปหน่อยแต่ว่า องค์หญิง ขอบพระทัย ที่ปรึกษาหน้าประตูที่ไหนกัน เห็นได้ใจว่านางเลี้ยงดูคนรักเอาไว้ ใช่แล้วท่านราชบุตรเขย ผู้ใจจะมาเป็นที่ปรึกษาหน้าห้องได้ยังไงกัน ผู้ใจจะไปรู้อะไร เป็นที่ปรึกษาหน้าห้องอะไรกัน ถึงแม้ถูกพระราชทานจากฝ่าบาท พวกเราก็ไม่ยอมรับเรา ท่านราชบุตรเขยท่านอย่าให้คนชั้นต่ำนั่นเข้ามาเป็นอันขาดนะเจ้าค่ะ น้องชายเอ๋ย องค์หญิงทำอะไรก็รู้ขอบเขตตัวเองดี ที่ปรึกษาหน้าห้องไม่เหมือนกับพวกเราที่พักอาศัยอยู่ในจวนด้วยกัน แต่อยู่ที่จวนอื่น ในเมื่อเป็นคนที่ฝ่าบาทพระราชทานมาไม่อยู่ต่อก็ไม่ได้ ต่อไปคงต้องเจอกันอีก ทุกคนต้องมีกฎระเบียบห้ามเสียมารยาท มีมารยาทเหรอ ไม่มีมารยาท จะมาใช้มารยาทกับนางจิ้งจอกนั่นทำไมกัน ตอนที่เขาถวายบังคมฝ่าบาทด้วยยศองค์หญิง เคยพูดเรื่องขอบเขตอะไร มารยาทอะไรนั่นเหรอ ท่านรองราชบุตรเคยพูดถูก ได้ยินมาว่าคนชั้นต่ำนั่นมีรูปร่างหน้าตางาม ข้าไม่เชื่อหรอก จะงามกว่าท่านรองราชบุตรเขยได้ยังไงกันเล่า ดูนั่น ท่านภรรยาพาก็กลับมาแล้ว ไปกันเถอะเหล่าพี่น้อง ไปหาเจ้าจิ้งจอกนั่นดีกว่า ให้ก็ได้เห็นกฎของตำหนักองค์หญิงสาวของเรา ไปไปไป ท่านราชบุตรเขยท่านไม่ไปดูหน่อยเหรอ ข้าไม่ไป ไปแล้วไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร จะทำสิ่งใดดี นางมีความสุขก็ดีแล้ว